สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องคนรักต้นไม้168นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเพาะเมล็ดทุเรียนนะคะ นี่เป็นทุเรียนที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ค่ะ นี่ ซื้อมา 2 กิโลค่ะ กิโลละ 150 บาท ก็หมดนี้ก็ 300 นะคะ ค่ะ ก็เป็นผลไม้ที่ใครๆก็ชอบนะคะ แต่ราคาค่อนข้างที่จะแพงหน่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดทุเรียนออกจากเนื้อเขาก่อนนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราได้แกะเมล็ดทุเรียนออกมาแล้วนะคะ นี่อันนี้เป็นเนื้อทุเรียนเนาะ แต่อันนี้เป็นเมล็ดทุเรียนนะคะ นี่ สรุปแล้วนะคะ <laughs> เมล็ดทุเรียนเราจะได้อยู่ประมาณ 2 เมล็ดนะคะ ที่สมบูรณ์เนาะ นี่ ก็จะมีแค่ 2 เมล็ดนี้ ที่สมบูรณ์ ที่พร้อมที่จะเอาไปเพาะได้นะคะ แต่เมล็ดพวกนี้นะคะ คือแบบเหมือนเขาลีบ ไม่สมบูรณ์นะคะ แตกบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็เล็ก นี่ไม่ดีนะคะ ค่ะ เราก็ได้แค่ 2 เมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ด2 เมล็ดนี้ไปล้างนะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดทุเรียนนะคะ ล้างนะคะ ล้างไอ้ตรงที่ขาวๆนี่นะคะ ออกให้หมดค่ะ นี่ เราจะล้างเลยเนาะนี่นะคะ เราล้างสะอาดแล้วนะคะ นี่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำนะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำ เอาเมล็ดแช่ในน้ำนะคะ เอาน้ำเทลงไป แบบนี้ไม่ให้ท่วมเมล็ดนะคะ เราจะเทไปแค่ครึ่งเมล็ดก็พอค่ะ นี่นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้แบบนี้ 3 วันนะคะ
เราก็จะเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมารอดูเขาค่ะ ระหว่างที่เราแช่น้ำนะคะ เราก็ต้องคอยเปลี่ยนน้ำด้วยนะคะ เพราะน้ำที่เราแช่เมล็ดทุเรียนอาจจะเน่าได้ค่ะ นี่ก็ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ3 วันผ่านไปแล้วนะคะ เมล็ดทุเรียนเราก็งอกแล้วนะคะเนี่ย นี่เห็นไหมคะ เมล็ดทุเรียนของเรานะคะ งอกดีมากเลยค่ะ นี่ วิธีนี้งอกเร็วมากค่ะ และก็งอกดีด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะนำเมล็ดทุเรียนไปปลูกลงดินนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะใช้ดินร่วนนะคะ เราก็จะนำด้านที่งอกออกมาปลูกลงดินนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็วันนี้เราจะปลูก 2 เมล็ดต่อ 1 ถุงนะคะ แต่จะปลูกถุงละ1เมล็ดก็ดีค่ะ เราไม่ต้องมาแยกอีกนะคะ ต่อไปก็นำดินมากลบเมล็ดอีกทีนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ค่ะ เราก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะเก็บเขาไว้ตรงที่มีแสงแดดรำไรนะคะ แล้วก็จะหมั่นคอยดูแลเขาทุกวันจนกว่าเมล็ดเขาจะงอกขึ้นมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวมารอดูเขานะคะ 27 วันผ่านไปนะคะ นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ วันนี้เราก็จะมาช่วยต้นทุเรียนนะคะ เพื่อที่จะเอาเมล็ดออกจากต้นทุเรียนค่ะ โดยที่ห้ามทำยอดทุเรียนหักนะคะ เวลาทำก็ต้องจับเมล็ดทุเรียนและจับยอดทุเรียนไว้แบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆดึงออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ พยายามไม่ให้ยอดของทุเรียนหักนะคะ นี่คือยอดทุเรียนห้ามให้ยอดทุเรียนหักค่ะ ต่อไปอีกต้นก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ต้นนี้ค่อนข้างที่จะยากหน่อยค่ะ ค่อยๆนะคะ อย่าใจร้อนค่ะ เดี๋ยวยอดทุเรียนเขาจะหักนะคะ วิธีนี้เราจะช่วยให้ทุเรียนโตเร็วเหมือนกันนะคะ ค่อยๆดึงนี่เรียบร้อยนะคะ เราจะเหลือยอดทุเรียนไว้แบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวมารอดูเขาค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูความเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียนอายุ 1 เดือน 13 วันค่ะ เริ่มมีใบอ่อนๆแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกต้นทุเรียนมาให้ดูอีกทีนะคะ นี่นะคะ นี่ใบเริ่มออกแล้วค่ะ สวยมาก แค่เดือนกว่าเองนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ